โอเคนะท่านผู้ชมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนท่านด้วยครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม One Punch Man ก็มาอยู่กันที่เซิร์ฟเวอร์ สิบสอง นะครับผมเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่ดังที่สุดในเกม One Punch Man นะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่ามีพี่กายหงิดอยู่ด้วยไง แล้ววันนี้นะครับผมก็เป็นวันเสาร์นะครับที่มีศึกดวลฮีโร่กับปีศาจนะครับผมแล้วฝั่งสิบหกมัดจอดนะครับผมหรือว่ารหัสของน้องผมเนี่ยก็ลงที่ฝั่งฮีโร่นะครับแล้วก็ใครที่สนใจรหัสสิบหกมัดจอดนะครับยังขายอยู่นะในราคา สี่หมื่น นะครับผมลดจาก สี่หมื่นห้าพัน เลยนะเว้ยลดไปตั้ง ห้าพัน อ่ะแล้วก็สามารถผ่อนได้ด้วยเว้ยผ่อนเดือนละ ห้าพัน ไปเรื่อยๆจนครบ สี่หมื่น นะครับใครที่แบบว่าคิดว่าตัวเองมีงบพอไหวนะครับก็มาจัดไปได้เลย ไอ ดี นี้คุ้มแล้วก็สามารถเล่นกับพี่กายหงิดแล้วก็เอาไปลงคลิปได้ด้วยแน่นอนว่ามีคนดูเอาราคาของมามากพอนะครับผมเดี๋ยวเราก็ไปลุ้นกันศึกดวลเลยนะครับบอกเลยว่าดุเดือดเลือดพล่านตึงเปรียะแน่นอนครับผมไป โอเคนะครับแล้วตอนนี้นะครับเราต้องสู้กับคุณแมดเบบี้นะครับผมพลังตั้งสิบล้านนะครับคือห่างกันเราแค่สองล้านเท่านั้นนะครับพลังห่างกันนี่ไม่ใช่ว่าแบบจะจะชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะบอกเลยและทีมเขาก็มี King Engine กับกาโร่ด้วยนะครับท่านผู้ชม ห้า สี่ สาม สอง หนึ่งดูเดือดเลือดพล่านหรือเปล่าเอาล่ะแล้วเป็นฝั่งผมนะครับเปิดก่อนไปสองตัวติดนะครับผมหมัดปล่อยไปปล่อยหมัดไปวามสามล้านหนึ่งแสน damage นะครับผมแล้วก็ตามด้วยไข่ King Engine เข้าไปเท่าไหร่ปูดปูดปามห้าล้านสี่แสน damage โซบนนั้นหน้ากากว่านเขาตายไปนะครับผมแล้วจากนั้นมาแล้วครับแทงท็อปมาเตอร์ไถ่เข้ามาที่ใบหน้าผมเก้าล้านเก้าแสน damage <laughs> อะไรวะมั่วมาแล้วแล้วการโลปล่อยบาดมาต่อโบบาโบบาอุ้ยอุ้ย สามล้าน damage ก็แรงเหมือนกันนะเนี่ยแล้วสะบันแขนสะบันแขนเพิ่มฮิวเลือดไปก็แบบขั้นสุดยอดเข้าไปหนึ่งทีนะครับผมเลือดกลับมาเต็มเหมือนเดิมนะครับโคตรโกงและคิงเอนจินได้มีลูกไฟใช้ไปหนึ่งซาเต็ปไงแล้วโดนเคกหัวไปแล้วก็โดนต่อยธรรมดานะพี่ดักชายผมเออไม่ใช่พี่ดักชายของผมนะครับโอ้พูดพูดพี่พูดถูกหมดแล้วตอนนี้แล้วพี่ดักชายผมเข้าไปตบนะพี่ดักชายเขาคืนไงตีคิดที่เข้าด้วยครับแล้วก็โดนเคกกลับคืนมาไม่เข้าแล้วจากนั้นซอมบี้แมนยิงซอมบี้แมนคืนมา <laughs> ซอมบี้แมนยิงซอมบี้แมนคืนมา นี่พี่ลินลินผมเข้าไปตบที่กระดูกแตกที่ท้องแล้วจากนั้นการล็อกผมมาเลยครับผมปล่อยมาโบบาโบบาโบบาซึมเข้าไปอีกสามล้านสามแสน damage นะครับแล้วต่อเนื่องด้วยคิงเอนจินพิชากไปเลยหรือเปล่า ว้ามติดไม่ย่อท้อของกาโร่เขานะครับตัวบนให้กาโร่เขาได้ ulti ออกมานะผมมาแล้วปล่อยมัดบอมโบมบามโบมบามโบม ซึมห้าล้าน damage นะครับตัว main ฝั่งเขาเลยปะวันเนี่ยโคตรแรงเลยและสะบั้นแขนคันสุดยอดพิชากหรือเปล่า ว้าม เรียบร้อยครับผมจบไปในเวลาอันสั้นนะครับไม่ไม่ไม่สั้นดิเออสอง turn เลยเอาละครับแล้วตอนนี้ก็ได้เข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายนะครับผมเจอมีใครบ้างอะแน่นอนว่าต้องเจอพี่กายฮิตอยู่แล้วเว้ยเออผมเจอกับใครวะอยู่ไหนวะเจอกับลุงนะครับผมโอ้โหลุงก็คือคือคือเขาน่ากลัวนะท่านผู้ชมคือเขาเติมโหดมากนะครับแล้วก็มีหน้ากากหวานที่เอามาซัดด้วยนะมาสยบมาสุดโหดเลยเอาละคือก้อนนี้นะครับเรายังไม่ได้ดูการที่แบบเราจะมาเข้าสู่รอบแปดทีมนะครับผมผมก็จะย้อนไปดูให้ละกันเพราะว่าผมเข้ามาทายไม่ทันนะครับอืมเอาละลองดูนะครับสู้กับคนนี้จะจบเกมไวหรือเปล่าผมดูกันต่อสู้ไปเอาละครับแล้วเป็นฝั่งกาโหลเขาเข้ามาปล่อยหมัดก่อนหรือเปล่าเอาเป็นของผมนะครับ กาโลปั้นอย่างเร็วนะครับรหัสน้องคนนี้สุดยอดมากแล้วจากนั้นก็โดนใส่ใบหน้าเข้ามาแปดแสนหกหมื่น damage เท่านั้นแล้วเคกระบาลไปหนึ่งทีที่ critical แล้วก็โลแตกไปใส่น้องชายแล้วจากนั้นคิงเอนจินเท่าไหร่เท่าไหร่ เจ็ดล้านสี่แสน damage โคตรดูเดือดเลือดพล่านแล้วจากนั้นเหลือกาโลตัวเดียวทำอะไรได้ครับโดนสะบั้นแขนแบบความสุดยอดไปต่อเนื่อง ว้ามปิดฉากไปในเวลาอันสั้นนะครับผมและแน่นอนครับเรามาที่เซิร์ฟสิบสองเราก็ต้องไปดูใครครับเอ๊อยู่ไหนนะอยู่ไหนนะเฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยเอ้า พี่กายหงิดไม่ได้ลงเฮ้ยพี่กายหงิดลงปีศาจเหรอไหนวะโอ้ พี่กายหงิดไปลงปีศาจวะท่านผู้ชมโอ้โห ก็มาพร้อมกับกบห้าดาวของเขาด้วยนะครับที่ทำการรีทิ้งไปแล้วนะครับตอนนี้เอ้ยแล้วเขาปั้นเป็นตัวนี้ด้วยท่านผู้ชมอาจจะแบบว่าเขาเรียกว่าเป็นคอนเทนต์ใหม่ก็ได้นะครับรอดูแล้วกันนะคือปั้นเจ้าตัวนี้มานะครับผมมันชื่ออะไรราชานั่นฟ้านะครับคือมันตัวโกงนะมันสามารถตีติด stun ได้เว้ยแล้วก็ตีล้วงตัวหลังได้ด้วยเหมือนกับแทงท็อปมาสเตอร์อะไรอย่างนี้แหละเออถือว่าแบบเซอร์ไพรส์นะครับผมครั้งนี้เจอพี่กายลงปีศาจนะครับแต่ในฝั่งฮีโร่นะครับผมผมก็ไม่รู้ว่าใครจะได้นะครับโอ้ ไม่น่าต้องลุ้นแล้วบ้างน่าจะเป็นก๊อตว่ะท่านผู้ชมนะเป็นคนหนึ่งที่แบบเขาเรียกว่าเออเป็นกระสอบทรายของพี่กายฮิตเขานะครับแล้วก็เติมเยอะมากๆเลยอันดับสองเซิร์ฟอะเอาละไม่เป็นไรแล้วก็เชียร์ใครเดียว เอาทุกอย่างไปลงที่พี่กายฮิตแล้วกันนะไปเลยสี่ร้อยแท่งเดี๋ยวขอดูตอนพี่กายฮิตสู้สักหนึ่งตาแล้วกันนะผมเพราะว่าก็ถือว่าไม่น่าจะ spoil แล้วมั้งโอเคขออนุญาตครับผมไปเอาละครับฝั่งพี่กายฮิตอยู่ฝั่งขวามือนะครับได้เป็นเปิดก่อนนะก็คือหงฟีนิกซ์ปล่อยไปสรุปหงหรือฟินิกกันวันนี้โอ้โหสี่ล้าน damage ส่งผลให้ตัวหลังตายไปแล้วนะครับโคตรแรงแล้วก็แค่ซื้อต้อยมานะครับผมเหลือแค่สามตัวเท่านั้นนะครับฝั่งพี่กายฮิตแล้วจากนั้นก็เป็นหงไฟมาต่อบามเท่าไหร่วะหนึ่งล้านเหรอหนึ่งแสนมั้งเออแล้วมัดโกแค่ซื้อของพี่กายฮิตต่อยไปโอ้โหห้าล้าน damage เกือบหมดทีมเหลือแค่สองตัวเท่านั้นนะครับผมแล้วแลบลิ้นกลับคืนมาจากนั้นก็ด้วงเข้าไปซัดทีเดียวหลับเลย อ้าว จบภายในเวลาอันสั้นของจริงว่ะอันเนี้ยโอเคผมไม่อยากดูเยอะนะครับเพราะว่าเพื่อนพี่กายฮิตเขาถ่ายคลิปแล้วก็ผมเกรงว่าผมอาจจะหลงก่อนไงเออก็เลยแบบไม่กล้าไป spoil เขามากไงก็รอดูช่องพี่กายแล้วกันนะครับหรือใครที่อยู่เซิร์ฟสิบสองแล้วก็ย้อนดูได้นะครับผมเนี่ยมันมีให้ย้อนดูได้เว้ยเนี่ยดูการต่อสู้อะไรแบบนี้แหละแต่เราอะมาลุ้นสู้กับลุงให้ได้ก่อนเถอะนะครับลุงคือแบบอืมก็โหดโหดเลยแหละอย่างเดียวที่เราต้องทำนะครับคือโยกเจ้าคิงหลบหน้ากากหวานเขานะครับแน่นอนว่าหน้ากากหวานเขานี่ต้องเปิดก่อนเลยเพราะว่าอะไรครับปั้นมาขนาดนี้เอาลงขนาดนี้แน่นอนว่าต้องเอามาปิดตัวหนึ่งแน่ๆคิงจะอยู่ไหนเดี๋ยวว่า ไม่รู้เลยวันเนี้ยผมว่าอืมน่าจะไว้กลางดีไหม เออเพราะว่าแบบคนไม่ค่อยเอาหน้ากากหวานไว้กลางไว้เพราะว่าน่าจะเป็นแบบเอากาโลไว้กลางซะมากกว่าคิดเยอะไม่ดีเหมือนกันนะเนี่ยสี่สามสองหนึ่งในใจคือแบบเตรียมแพ้ไว้แล้วนะครับผมเพราะว่าลุงโหดมากเว้ยแล้วเป็นแฟตปลากกายแสงมาก่อนนะครับผมเอ้าแล้วหน้ากากหวานอยู่ข้างล่าง เอ้า ตอนแรกผมเอาไว้กลางไว้ผมนึกว่าแบบเขาเอาหน้ากากหวานไว้กลางไงโอ้แต่ไม่เป็นไร ปล่อยหมัดไปก่อนสี่ล้าน damage นะครับผมแล้วหน้ากากหวานมา บอกเลยว่าชิปหายแล้ว หนึ่งสองสามสี่ห้าโอ้ยโอ้ยยังอยู่ยังรอดอยู่เขาไปเคลียร์กับบานหนึ่งทีแล้วจากนั้นคิงเอนจินโชว์พลังไปห้าลูกไฟหกล้านเก้าแสน damage นะครับแล้วโดนเคลียร์กับบานกลับขึ้นมาแล้วก็โดนเสียบอีกหนึ่งทีไม่ติดไม่ย่อท้อนะครับรอบนี้แล้วก็ตายไปแล้วจากนั้นสปันแคนแล้วผมยิงไปว้ามติดไปย่อท้อฟังเขานะครับผมกาโลแล้วกาโลเข้ามาเคลียร์กับบานหนึ่งทีแล้วก็ตามด้วยแฟนประกายแสงโอ้โหไอ้สองตัวนี้เกลียดขี้หน้ามากๆเลยครับเพราะว่ามันแรงเกินไปไงแล้วจิ้มตาพี่ดาร์กชายเขาคืนไปแล้วก็โดนเคลียร์กับบานคืนมาโอ้โหล้านเจ็ด เฮ้ยแรงเกินโอ้โหโดนเคลียร์กับบานก็คืนไปอีกหนึ่งทีแล้วปูแฟงเรียบร้อยปูแฟงลงไปนอนกองกับคุยกับร่างมะม่วงเลยนะครับผมตอนนี้แล้วโดนต่อยเข้าไปที่แฟดประกายแสงเขานะครับดูดิเลือดยังเกือบเต็มอ่ะแฟดคือแบบมันโกงนะผมโลถึกมากแล้วเคกับบานซอยแมนรับอีกหนึ่งรอบแล้วจากนั้นแฟดประกายแสงเขาปาดลิ้นลินผมมาว้ามลิ้นลินยังรอดอยู่ลิ้นลินถึกเกินนะครับตอนนี้แล้วจากนั้นครับผมไปพองกาโลต่อไปไปต่อแบบต่อไปอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีลุ้นอยู่มีลุ้นอยู่ยังรอดอยู่ อ๋อติดไปยอดทอแล้วไอ้บ้าเอ้ยอุ้ยอะไรวะเนี่ยแล้วสบันแขนพิชากาโลเขาไปก่อนครับตัวเมนฝั่งเขาแล้วก็ฮิวเลือดให้เพื่อนมาเต็มรอดนะผมแล้วโดนเสียบก็คืนมาหนึ่งทีเฮ้ย
みんなが俺の肉体を見ている。
แล้วยกขึ้นไป ซูเพกกลับคืนไปนะผมดักชายตายแล้วเหลือแค่ตัวเดียวคือแฟนประกายแสงนะครับตอนนี้แล้วจากนั้นลิลลี่เข้าไปตบห้าแสน
見ている。
damage นะครับผมยังรอดอยู่นะตอนนี้แล้วจากนั้นก็จับบันแกนฝั่งเขาผมแบบขั้นสุดยอดยิงมาว้ามโบมเข้าให้นะครับผมแล้วฮิวเลือดให้แฟนประกายแสงแล้วโดนเคกกลับคืนไปทีเดียวเกือบล้มนะครับแล้วจากนั้นแฟนประกายแสงเขาปั้นลิลลี่ผมมาต่อตายหรือเปล่าลินลินเอ้าลินลิน ตัวแบกบอกว่าได้เฮ้ย ตัวแบกชัดๆโอ้โหแล้วกาโลสะบั้นปล่อยหมัดไปอีกหนึ่งทีนะครับผมโดนไปเกือบตัวล้าน damage นะครับแล้วจากนั้นสะบั้นแขนปิดฉากไป ปาม yes เรียกได้ว่าคือแบบถ้านักกาหวานเมื่อกี้เขาต่อยคิงผมตายนะ บอกเลยว่ามือสั่นครับตอนนี้มือสั่นบอกเลยว่าแทบจะไม่มีลุ้นนะครับเพราะว่าพอพอคิงตายแล้วเมื่อกี้คิงคือไม่ติดไม่ย่อท้อยนะนักกาหวานเขาต่อยห้ารอบอะเออแต่ว่าแบบทำ damage ได้ไม่สุดเท่าไหร่นะผมก็เลย ส่งผลให้คิงผมยังยืนต่อไปได้ไงคิงเลือดสองล้านเอาละครับแน่นอนว่ารอบนี้การันตีว่า แพ้แน่ๆครับเพราะว่าอะไรครับเจอกับก๊อตไงก๊อตอันดับสองของเซิร์ฟเวอร์สิบสองนะครับผมเป็นกระสอบทรายอันดับหนึ่งเอ้ยอันดับหนึ่งหรืออันดับสองวะเออน่าจะอันดับหนึ่งของพี่กายหงิดนะครับผมอันดับสองน่าจะเป็นพี่ อาร์ พี จี เอ็น เอ็น นะครับและตอนนี้ดูกลุ่มปีศาจดิอ๋อแล้วเป็น อาร์ พี จี เอ็น เอ็น เจอกับกายหงิดโปเต้เจอกับอาชิงโชนะครับผมมากูอ่านมั่วครับแน่นอนครับคุณ อาร์ พี จี เอ็น เอ็น ก็น่าจะแพ้นะครับผมแล้วก็เป็นชิงชงก็ไม่รู้ว่าผมไม่รู้ว่าทีมโปเต้เขาโหดหรือเปล่านะแต่แต่จำได้ว่าบัวลอยเขาเตะแรงเว้ยแค่นั้นแหละแต่ดูทรงแล้วก็น่าจะชนะวะ <laughs> คือทีมนี้แบบอะไรอะมีด้วงตัวเดียวนะครับผมตัวอื่นก็คือพื้นฐานหมดเลยนะโอ้ยแต่ชนะคนนี้มาได้ก็ถือว่าน่ากลัวเฮ้ยเขาอาจจะมีดีที่ด้วงนะครับที่แบบว่ายืนสองชั่วโมงอะไรเงี้ยโอเคนะท่านผู้ชมอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะครับว่ากาโลของลุงเนี่ยคือโหดมากๆเว้ยนะครับไม่ใช่เรามาดูอันดับดูนะเป็นกาโลรองจากก๊อตนะท่านผู้ชมพลังสามล้านห้าแล้วของพี่ไก่นี่คือแบบห้าล้านคือแบบ ไปนู่นแล้วอะคือไปยอดเข่าแล้วตอนนี้แซงไปไกลมากอ่ะดูของลุงนะครับผม stat ก็โอ้โหโจมตีเกือบเจ็ดแสน เอช พี ล้านหก เอช พี ถือว่าน้อยนะท่านผู้ชมแต่โจมตีนี่ถือว่าหนักจริงเว้ยเขาก็ดูก็ดูของที่เขาใส่ดิน่าจะเป็นเปอร์เซ็นต์หมดเลยวันเนี้ยอ๋อ อ๋ออ๋อโคตรแน่นการ buff ก็แน่นเหมือนกันครับดาวเกือบครบเลยดาวเกือบครบเลยแผ่นก็ครบนะครับผมก็ถือว่าเป็นกาโร่ตัวหนึ่งนะครับที่โหดมากๆเลยคือที่เชาะเมื่อกี้ทีเดียวนะครับล้านล้านเจ็ดป่าวะเออถ้าจำไม่ผิดนะลองไปย้อนดูกันนิดนึงแล้วกันดูว่าตานั้นก็ตึงครับผมน่ากลัวน่ากลัวมือสั่นกันเลยทีเดียวเชียว แล้วตอนนี้เหลืออีกสามนาทีนะครับผมนั่งนั่งรอจนร้อนไปหมดแล้วตอนนี้คือแบบแอร์ก็ไม่ได้เปิดนะครับเพราะว่าอะไรครับเปลืองตังค์ครับเปลืองเปลืองไฟอ่ะเรามาพูดถึงก่อนนะครับระหว่างรอก็คือบางคนอาจจะงงนะครับว่าเอ้ยทำไมพี่ไม่ไปถ่ายรหัสตัวเองเราว่าคือรหัสผมอะลงทีมฮีโร่ไว้แล้วแบบผมไปเจอเหมียวเซนเซและทีมเหมียวเซนเซนะครับอย่าลืมนะครับคือทีมเขาแบบแฟดประกายแสงตัวเดียวเก็บหมดทีมผมอะเอาเอาง่ายๆเข้าไปเสียบเข้าไปซับโอ้โหจบนะครับผมแล้วคือเซิร์ฟผมอะแฟดประกายแสงเขาคือแฟดประกายแสงอันดับหนึ่งนะท่านผู้ชมเนี่ยคือพลังรวมก็ประมาณเกือบเกือบสามล้านเอ้ยประมาณสามล้านนะท่านผู้ชมแล้วก็แบบ damage เท่าเนี่ยเท่ากาโลเนี่ย damage หกแสนกว่า คิดดูว่าเสียบไล่ไล่เสียบตัวเท่าไหร่อะตัวละล้านบวกแน่นอนครับผมก็เลยแพ้ไงสู้ไม่ได้ก็เลยเอ่มย้ายมาไทยรหัสนี้ดีกว่านะผมกลัวว่าไอ้รหัสผมมันจะไม่สนุกไงแต่เอาจริงๆก็เกือบย้ายมาไม่ทันนะครับเพราะว่าอะไรครับพอย้ายมาทีปุ๊บคือเข้ารอบสิบหกทีมแล้วไงแล้วก็รอบรอบแปดทีมลุยต่อเลยโอเครอลุ้นกับก๊อตนี่เอ้ยไม่สิไม่ใช่รอลุ้นรอสู้กับก๊อตนะครับผมรอแพ้รอแพ้เออเป็นกระสอบทรายของก๊อตแล้วก็ใครที่อยากดู อาร์ พี จี เอ็น เอ็น เจอกับกายหงิดแล้วก็โปเต้เจอกับชีโชงนะครับผมก็รอดูช่องเขาแล้วกันนะเพราะว่าผมก็ไม่อยากจะกด spoil ไงเพราะว่าถ้า spoil ไปก็เหมือนเป็นการแบบเออเพื่อผมลงก้อนเขาอะไรอย่างเงี้ยเอออากูบ่นอะไรวะเนี่ยโอเคเหลืออีกหนึ่งนาทีรอไปเอาละเลยค่ะสี่สามสองหนึ่งได้เวลาแพ้ครับผมแต่แพ้ยังไงก็มาดูกันละกันเป็นการโล่ผมเข้าไปซัดหน้าเขาก่อนนะครับผมเข้าไป
終わりだ。
โบบาโบบา
くたば
ก็บึ้มเข้าให้สองล้านเจ็ดแสน damage นะครับอุ้ยทำไมถึกจังวะเนี่ยไม่เข้าเลยครับแล้วโดนส่วนกลับมาสำหรับกระบองเลยเขานะครับผมแล้วจากนั้นคิงไอจินทะลุก่อไปวามห้าล้าน damage นะผมแต่ว่าคิงเขาเลือดเยอะมากครับตอนนี้แล้วจากนั้นก็โดนกระเบกทุยเคกกระบาลอีกหนึ่งทีแล้วกาโลเขา
終わりだ。
ulti มา
くたばれ。
บึ้มกาโลดับสองของเซิร์ฟครับตอนนี้แล้วเรียบร้อยคิงเอนจินกับน้องลิลินตายไปแล้วแล้วคิงเอนจินฝั่งเขาเข้ามาบ้ามเขาไว้สามล้านห้าแสน damage แล้วเคกระบาลไปหนึ่งทีห้าแสนเจ็ดหมื่นนะครับผมแล้วก็ยิงธรรมดาไปนะครับเพราะว่าโดนบล็อกลูกไฟครับตอนนี้คิงนะครับตอนนี้อาจจะโหดนะครับตอนหน้าอาจจะโหดครับเพราะว่าถ้าเกียร์โลเกโลมาเนี่ยทีมคิงนะครับก็ยังจำเป็นอยู่นะโอเคเรามาต่อเนื่องก่อนละกันแล้วก็โดนเคกระบาลอีกหนึ่งทีนะผู้แฝงบอกแล้วโอ้โหกูแตกมาแล้วตอนนี้แล้วก็โดนเคกระบาลนี่ไงแตกไปอีกหนึ่งโอ้โหหมดทีมครับเหลือตัวเดียวโอ้เคกไม่อีกหนึ่งทีล้านเดียวนะครับผมคือเค้กตัวละล้านก็เกินไปนะ
終わりだ。
แล้วเอาตีของกาลผมไป
くたばれ。
สามล้านห้าแสน damage ก็ยังไม่เข้าอยู่ดีแล้วโดนเคกระบาลกลับมาหนึ่งแสนสองหมื่นแล้วอากาโลเขากาโลเขา
終わりだ。くたばれ。
โดนไปตัวละล้านกว่าโคตรแรงและคิงเอนจินฝั่งเขาปิดฉากไป โอเคยอมเอาละครับท่านผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้นะผมก็จบไปแต่เพียงเท่านี้นะครับเราไม่ต้องลุ้นกับเขาแล้วนะครับผมใครที่อยากดูสำหรับพี่กายหงิดสู้กับอาพินเจียนหรืออาพินเจียนเองสู้กับกายหงิดหรือว่าจะเป็นโปเต้สู้กับคนนู้นคนนี้ก็ไปรอดูช่องเขานะครับแล้วก็ทางฝั่งฮีโร่นะครับผมคงจะเป็นก๊อตชนะนะครับผมแล้วก็ชะตากรรมก็น่าจะแบบเดียวกับผมนะครับสำหรับคุณอาวันเออแล้วก็อย่างที่บอกครับที่ผมมาทำการถ่ายศึกดวลใน ไอ ดี นะครับก็เพราะว่า ไอ ดี ผมอะคือถ่ายไปแล้วเว้ยตั้งแต่รอบสามสิบหกทีมผมแพ้ตั้งแต่รอบสามสิบหกทีมมาคิดดูเอาเจอมาถึงก็เจอคนโหดอะทำไมต้องจับมาเจอคนโหดด้วยวันนี้ฮะแม่ก็รู้สึกงุนงิดเหมือนกันครับมันมันเอาจริงก็โหดนะแต่แบบไปเจอแฟตประกายแสงแรงขนาดนั้นก็ไม่ไหวฮะแล้วที่สำคัญนะครับแฟตตัวนั้นห้าดาวไล่เสียบทีซี่ห้าตัวนะครับไม่ไหวยอมโอเคแล้วก็สำหรับคลิปนี้ครับผมใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมครับ ไอ ดี นะครับผมยังขายอยู่นะครับในราคาประมาณเออสี่หมื่นนะครับผมลดราคาและลดมาตั้งแต่ห้า สี่หมื่นห้าพันนะครับคือลดมา ห้าพัน แล้วเว้ยใครที่อยากซื้อ ไอ ดี นี้เพื่อที่จะแบบว่ามาถ่ายคลิปหรือว่ามาเล่นในกับพี่กายหงิดนะครับก็สามารถซื้อได้ที่เพจผมเลย best ha สโตร์ขึ้นตามรูปนี้เลยแล้วก็เพจหลักผมด้วยนะครับไม่รู้นะครับเพจหลักคือแบบคนไลค์น้อยกว่าเพจรองอีก <laughs> โอเคไปละเจอกันจุ๊ก
Why you always in the mood? Fucking around acting right now. I ain't tryna tell you what to do, we're tryna play it cool. Baby, I am playing by your rules. Everything.